สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอยู่กับบุหงาพาเพลิน วันนี้นะคะพาทุกท่านนะคะมาชมวิวสวยๆนะคะทุกท่านก็ การเก็บนะคะผลผลิตนะคะข้าวนั้นเสร็จแล้วนะคะช่วงนี้ก็ ชาวไร่ชาวนาก็เปลี่ยนนะคะจากการตักข้าวเก็บแล้วก็มาเตรียมพื้นที่นะคะปลูกมันบ้างอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมเนาะ นี่นะคะทุกท่านก็อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้นะคะก็มีการปลูกมันเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะก็มีเตรียมพื้นที่ปลูกมันแล้วก็ยังคงมีปลูกอ้อยบ้างนะคะในฝั่งนั้น วันนี้ จะพานะคะทุกท่านมาชมนะคะพื้นที่นะคะที่ดินนะคะของบุหงาแล้วก็แฟนนะคะ ก็จะเริ่มต้นนะคะในการที่จะเข้ามานะคะปรับปรุงนะคะแล้วก็ เพาะปลูกอาศัยนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะพื้นที่ที่ดิน นะคะของแฟนแล้วก็บุหงาเองนั้นนะคะจะเป็นพื้นที่เป็นด้านลึกนะคะพื้นที่รวมสามไร่ครึ่งนะคะ สามจุดห้า ไร่นั่นเอง อาจจะมีเสียงลมบ้างนะคะทุกท่านก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีปลูกพืชบ้างนะคะแต่ด้วยความที่ว่ายังไม่มีนะคะระบบน้ำไฟนะคะนี่นะคะแฟนก็จะใช้วิธีนะคะ ตักน้ำนะคะใส่ถุงมารดนะคะสงสารต้น ต้นพืชนะคะต้นดอกไม้ใบหญ้านะคะที่มาปลูกไว้เนาะ บุหงาก็จะมีนะคะปลูก นะคะ มันห้านาทีเนาะมีกล้วยเอามาลงนะคะก็เลยนึกไปนึกมาเอ๊ะเราก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องมีระบบน้ำระบบไฟนะคะนี่นะคะ แฟนหิ้วน้ำมารดเนาะสงสารต้นไม้ พื้นที่ตรงนี้นะคะสามไร่ครึ่งนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มบุกเบิกนะคะในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะลึกไปจนสุดทิวเขียวๆทิวอ้อยด้านนู้นนะคะขออนุญาตชี้ ก็คือจะเป็นด้านลึกไปถึงนู่นเลยนะคะสามไร่ครึ่ง สามจุดห้า ไร่พื้นที่ตรงนี้ก็ วิวสวยเลยนะคะฝั่งนี้ก็มีการปลูกต้นมันนะคะหลังจากที่เก็บเกี่ยวในส่วนของข้าวเนาะ ฝั่งทางนั้นนะคะก็จะเป็นหนองน้ำของหมู่บ้านเนาะ นี่นะคะ วันนี้นะคะบุหงาจะมานะคะแชร์ประสบการณ์ในส่วนของเอ๊ะถ้าเราอยากจะปลูก พืชนะคะหรือจะทำการเกษตรใดๆก็ต้องมีระบบน้ำแล้วก็ระบบไฟนะคะทุกท่าน อันนี้นะคะอีกมุมหนึ่งนะคะก็จะเป็นพื้นที่ นะคะ พื้นที่นะคะก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะชนก็คือ พื้นที่จนชนสวนอ้อยแล้วก็ลึกไปด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นนะคะก็จะเป็นเสานะคะเสาไฟฟ้าเนาะ ตรงนี้ก็จะมีบ้านคนแล้วนะคะ ทุกท่าน อันนี้จะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะคะ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ ยังไม่มีบ้านแล้วก็ไม่มีบ้านเลขที่นะคะ คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเล่านะคะ แบบอาจจะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ อาจจะมีเสียงลมบ้าง นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าร่ม เดี๋ยว บุหงานะคะ จะออกไปสอบถามนะคะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่การไฟฟ้านะคะว่า ถ้าเรานะคะอยากจะทำการเกษตร อนาคตก็อาจจะมีสิ่งปลูกสร้างหรือใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจาะน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวทีละขั้นตอนนะคะ ท่านใดที่เริ่มบุกเบิกเหมือนบุหงาเนาะก็ดูไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะเสาไฟอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวบุหงาจะขออนุญาตนะคะ ไปสอบถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก่อนว่า ถ้าเราจะใช้ไฟชั่วคราวหรือไฟเกษตรหรือหม้อเกษตร นะคะ มีขั้นตอนอย่างไรแบบไหนค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปด้วยกัน เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ เดี๋ยวเข้าตัวอำเภอนะคะ ไปถามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอำเภอเนาะไปด้วยกันค่ะ ก็หลังจากที่ได้ไปถามเจ้าหน้าที่นะคะ บุหงาขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่ทราบขั้นตอนอยู่แล้วนะคะ ถือว่ามาชมด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ มีส่วนเพิ่มเติมตรงไหนสามารถนะคะ เพิ่มเติมได้เลยเนาะถ้าบุหงาพูดตกหล่นตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะ ก็หลังจากที่ได้ไปสอบถามมานะคะ สรุปใจความได้ดังนี้ขออภัยนะคะที่ในการไปถามไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะคะ ก็ขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้นิดนึงนะคะ สอบถามมาได้ข้อมูลว่านะคะ ขั้นตอนนะคะมีอะไรบ้าง นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะ หากเราสนใจที่จะทำนะคะ หรือต่อไฟเกษตรบางท่านเรียกหม้อเกษตรนะคะ ขั้นตอนก็คือว่านะคะ ขออนุญาตพูดช้าๆนะคะเผื่อท่านใดอยากทำนะคะ ก็เดี๋ยวอนาคตบุหงาก็จะทำนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเงินสักพักแล้วก็ ไปขอนะคะ ไปยื่นขอ เดี๋ยวบุหงาอธิบายจากสถานที่จริงเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นถนน นะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะมีหมู่บ้าน ติดตรงนี้เลยนะคะ บ้านคน วิธีการคือ ให้เราทำการนะคะ ให้ช่างผู้ชำนาญนะคะ ที่ทราบอยู่แล้วว่าหม้อเกษตรนั้น จะมีในส่วนของการตั้งแผง คัตเอาท์ชุดสวิตช์ชุดปลั๊กแบบไหนยังไงนะคะทำเราก็ทำการลากสายนะคะ จากเสาหลัก นะคะ เสาเมนตรงนี้นะคะ ทุกท่าน มาบริเวณที่เราจะทำการติดตั้งนะคะ ติดตั้งในส่วนของสวิตช์นะคะ ชุดสวิตช์ตรงนี้ค่าใช้จ่ายในการซื้อเสานะคะ กับ สายเนี่ยที่ลากมาบริเวณที่เราจะติดตั้งนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้เราออกเอง อาจจะเป็นเสาอะไรก็แล้วแต่ให้ที่มีความมั่นคงแข็งแรงตามมาตรฐาน แบบนี้นะคะ อันนี้เราทำเองออกค่าใช้จ่ายเอง นะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของชุดคัตเอาท์ชุด ปลั๊กสวิตช์อะไรต่างๆ ตามมาตรฐานนะคะ ให้ช่างติดตั้งไว้ อันนี้เราทำเองนะคะ แล้วก็ลากสายไปบริเวณเสาตรงนี้ เดี๋ยวถึงเวลานะคะ เราทำไงต่อ พอทำแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เราถือบัตรประชาชนนะคะ ไปที่การไฟฟ้าที่ใกล้บ้านเรานะคะ เวลาทำการนะคะ ทุกท่าน นำเอกสารอะไรบ้าง บัตรประชาชนของผู้ขอ ของผู้ขอไฟเกษตรนะคะ แล้วก็สลิปค่าไฟเดือนล่าสุดของบ้านใกล้เคียง อย่างเช่นตรงนี้นะคะบุหงาบ้านที่ใกล้เคียงจุดที่เราจะต่อที่สุดคือบ้านใครนะคะ ก็ ไปขออนุญาตนะคะ ขอสลิปเขามานะคะ เพื่อที่ จะเอาไปยื่นมีสองอย่างนะคะ บัตรประชาชนผู้ขอ แล้วก็สลิปค่าไฟบ้านที่ใกล้ที่สุด บ้านใกล้เคียงที่เราจะขอนะคะ อ่า ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการขอมีเงินมัดจำ หกพัน บาทนะคะ ทุกท่าน เงินมัดจำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาจะได้คืนนะคะ หมายความว่าในแต่ละเดือนเอ๊ะเราจ่ายค่าไฟแบบไหน ค่าไฟก็จะมีการจดมิเตอร์เหมือนทั่วๆไป เหมือนบ้านทั่วๆไปนะคะ ก็มีการใช้มิเตอร์ไปเท่าไหร่นะคะ ก็ จะมีการจดมิเตอร์แล้วก็ไปจ่ายนะคะ ทุกท่าน วิธีการใช้งานเราก็ จำในส่วนจุดที่เรา ตั้งไว้เป็นเหมือนการจำลองแบบบ้าน ถามว่าทำไมเราต้องขอไฟเกษตรนะคะ ทุกท่าน คือหนึ่งยังไม่มีที่อยู่อาศัย หรือยังไม่มีกระท่อมยังไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่งนะคะ ยังไม่มี บ้านเลขที่นะคะ ถ้ามีบ้านเลขที่ก็จะขอในอีกแบบหนึ่งนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงสำหรับท่านใดที่ทราบแล้วก็ดูเป็นเพื่อนกันเนาะ นะคะ แล้วเกิดมาวันหนึ่งนะคะ เรา มีบ้านแล้ว อยากจะไปขอบ้านเลขที่ อยากที่จะยกเลิกไฟเกษตร ให้ใช้เป็นไฟที่หม้อมิเตอร์ทั่วๆไปทำยังไงก็ไปแจ้งนะคะ แจ้งเสร็จก็ จะมีคืนเงินมัดจำนะคะหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะเงินมัดจำที่บุหงาแจ้งเนาะ หกพัน นะคะประมาณนี้ นี่คือขั้นตอนนะคะทุกท่าน แล้วถามว่าเวลาเราไปแจ้งนานไหมที่เจ้าหน้าที่จะมาทำให้นะคะแนะนำให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกท่านก็คือว่า ลากสายมาไว้ตรงนี้นะคะลากเผื่อนิดนึงแล้วก็ยาวไปถึงตรงนี้ตรงนี้เราติดตั้งชุดคัทเอาท์ชุดสวิตช์ตามมาตรฐานที่ไฟเกษตรทั่วๆไปนะคะ เราติดตั้งเสร็จเราถึงจะไปยื่นเรื่องนะคะยื่นเสร็จรอนานไหมเจ้าหน้าที่จะมาจ้ำให้นะคะก็ประมาณไม่เกินห้าวันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่อาจจะเร็วเกินนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้และเดี๋ยวในอนาคต นะคะ ได้ติดตั้งในส่วนของชุดสวิตช์แล้วก็ลากสายรอนะคะอะไรต่างๆเดี๋ยวจะมาแชร์บอกทุกท่านนะคะทุกอย่างก็ค่อยๆทำไปเนาะ บุหงาก็ เพิ่งเริ่มเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะพาดูเนาะว่าบุหงาปลูกอะไรบ้างนะคะถามว่าทำไมถึงสงสารต้นไม้นะคะคือ พื้นที่ตรงนี้นะคะก่อนหน้านี้จะเป็นปลูกมันสำปะหลังนะคะเพิ่งรื้อออกแล้วก็ได้ทำการไถนะคะ แล้วก็ได้ไปรีวิวก็มีเจ้าของบ้านนะคะคุณแม่คุณพ่อหลายท่านใจดีมากเลยก็ให้ นู่นนี่นั่นมาปลูกบุหงายังไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะลงทุนแค่ในส่วนของการไถเนาะ มีปลูกดอกไม้นะคะ นี่นะคะ แฟนก็รดน้ำนะคะ บุหงามาเห็นแล้วก็เลยมีความรู้สึกสงสารต้นไม้แล้วก็ การจะมีบ้านสักหลังหรือบ้านสวนยังไงก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะ ปลูก พืชผักต้องมีระบบน้ำระบบไฟนะคะเริ่มต้น เนาะอันนี้ก็จะเป็นนะคะ มันห้านาทีนะคะ อันนี้เอามาจากที่บ้านแม่เพียงนะคะขอบคุณแม่เพียงด้วยนะคะก็ได้พันธุ์ของ มันห้านาที ก็ได้ปลูกเยอะอยู่ค่ะทุกท่านนะคะเดี๋ยวถ้าโตมากกว่านี้ก็จะทำการขยายเพิ่มนะคะ แม่บอกว่านะคะ ปลูกนะคะช่วงนี้ช่วงเดือนธันวาเนาะ อีกปีหนึ่งนะคะช่วงนี้ก็ขุดกินได้เลยนะคะหนึ่งปีได้กินนะคะแล้วก็ตัดขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะคะ <laughs> ก็มีปลูกนะคะต้นกล้วยนู่นไกลๆนะคะทุกท่าน บุหงาก็ สงสารต้นกล้วยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะต้นอินทผลัมเนาะบุหงาก็ปลูกหกต้นนะคะก็ ที่คิดไว้นะคะอนาคตอาจจะมีบ้านตรงนี้นะคะทุกท่าน เดี๋ยวต้องทำการถมดินนะคะปรับดินก่อนนะคะหมายความว่าเดี๋ยวบุหงาจะจ้ำสายมาถึงตรงนี้นะคะ นะคะก็ถือว่าไกลพอสมควร แต่ถามว่าถ้าใกล้เกินนะคะก็จะชิดถนนเกินไปเนาะ ระยะประมาณยี่สิบเมตรได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแนวยาวจะเป็นต้นกล้วยนะคะ เหลืองแล้วนะคะ บุหงาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปขอไฟเกษตรนะคะ ทุกท่านแล้วก็ ทำการเจาะนะคะ เจาะเป็นบาดาลบ้านนะคะ ชุดเล็ก นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงเนาะก็จะ อัปเดตเรื่อยๆให้ทุกท่านได้ชม ก็จะมีอินทผลัมปลูกหกต้นนะคะ เป็นแนวนะคะหกต้น ก็ในการปลูกบุหงาก็จะเว้นระยะ นิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นแนวรั้วนะคะ รั้ว ที่ดินข้างๆบุหงาก็ขยับมาประมาณสามเมตร ตรงนี้จะเป็นต้นลำไยค่ะทุกท่าน เดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวนะคะ ถือว่าพาเดินเล่นด้วยกันเนาะ นี่นะคะ เสียงลมบ้างนะคะทุกท่าน อันนี้ต้นลำไย บุหงาก็ทำการปกไว้นะคะ ให้เขารู้สึกอบอุ่น <laughs> เอาฟางนะคะ มาปกไว้นี่เป็นต้นพริก ค่ะต้นพริก นะคะ อันจะเป็นต้นกล้วยปลูกประมาณแปดต้น อันนี้คือเริ่มบุกเบิกนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ทุกท่าน แล้วก็เริ่มต้นแบบนี้นะคะ จะเป็นยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจนะคะ <laughs> พาเดินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ต้นลำไย นี่นะคะ ก็จะมีปลูกนะคะมะละกอด้านนู้นนะคะ ก็ใช้วิธีนะคะ วันไหนเราไม่ได้เอาถังมาก็ตักน้ำรดด้วยถุง นี่นะคะ ต้นลำไย อันนี้ต้นลำไยนะคะ แล้วก็ปลูกต้นพริกเป็นเพื่อนกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ นี่ต้นมะละกอสงสารต้นมะละกอจังเลยค่ะ ทุกท่าน ด้านนู้นนะคะ ก็จะมีปลูกต้นพริก แล้วก็มะละกอลูกยาวนะคะ เดี๋ยวรอดูผลผลิตเนาะ จะรอดไหมเนาะ นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ก็มีต้นกล้วย นี่นะคะ แต่ถามว่า ถึงเขาจะไม่รอดนะคะ แต่ก็อยากให้รอดหมายความว่าก็ไม่ได้ลงทุนอะไร เพราะอันเนี้ย บุหงาก็ไปขุดต้นมาจากของ สวนของพ่อของแม่นะคะ ที่ แตกหน่อนะคะ สวนของพ่ออยู่ด้านนู้นค่ะ ที่เห็นเป็นหลังคาสีขาวๆนะคะ ตรงนั้น ก็ฝากทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้บุหงาด้วยนะคะ วันนี้พาเดินชมบรรยากาศนะคะว่านี่นะคะเข้าสู่หน้าแล้งแล้ว เดินเหนื่อยเลยนะคะ ที่ดินสุดนู้นฝั่งทางนี้จะเป็นถนนใหญ่นะคะ บุหงาก็เดินมาไกลพอสมควร นี่นะคะก็มีเสามีติดถนนใหญ่แต่ว่ายังไม่มีบ้านพักอาศัยเลยขอมิเตอร์นะคะ ขอหม้อในส่วนของหม้อบ้านไม่ได้นะคะ ก็ ไปขอในส่วนของไฟเกษตรแทนนะคะ ประมาณนี้ <laughs> บุหงาขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกการติดตามเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ